สวัสดีค่ะ วันนี้เตยจะมาบอกเคล็ดลับวิธีในการรักษาหน้านะคะ จากปัญหาที่เตยเจอก็เตยจะมีปัญหาในการระคายเคืองนะคะ แล้วก็มีอาการบวมแดงนะคะ เวลาโดนแดด แล้วก็มีอาการอักเสบนะคะ คือเตยเนี่ยจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ EVES 2 ตัวนะคะ ก็จะมีอะโลแคตัสนะคะ แล้วก็ไบโอไมล์ตัวแรกที่เตยจะลงเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ อะโลแคตัสนะคะ ตัวนี้เตยก็จะใช้ตัวแรกก่อนนะคะ อะโลแคตัสอันนี้เตยชอบมากเลยนะคะ คือมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสีนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน คือมันอ่อนโยนมากๆ เวลาที่ หน้าเตยเนี่ยเป็นอะไรที่หน้าเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันไม่สามารถใช้สกินแคร์ตัวไหนได้เลยนะคะ เตยก็จะใช้อะโลแคตัสตัวนี้นะคะ ในการพักหน้า ให้ มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วยค่ะ แล้วก็จะช่วย ลดการระคายเคืองนะคะ คือแล้วเราเป็นคนค่อนข้างหน้าที่แพ้ง่ายนะคะ แล้วหน้าเนี่ยค่อนข้างแห้ง เพราะฉะนั้นเตยจะใช้ตัวนี้นะคะอะโลแคตัส เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ต่อไปนะคะเตยก็จะลงตัวนี้ค่ะไบโอไมล์หลังจากที่เราใช้อะโลแคตัสแล้วนะคะไบโอไมล์ตัวนี้คือมันจะช่วยลดอาการแดง บวมแดงนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองด้วย และที่สำคัญคือมันไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีพาราเบนเลยนะคะ คือมันอ่อนโยนมากๆ คือตัวนี้อ่อนโยนแล้วใช่ไหมคะอะโลแคตัสแต่ว่าไบโอไมล์ตัวนี้คือมันอ่อนโยนที่สุดแล้วอ่อนโยนกว่าด้วยค่ะ คือทั้งสองตัวนี้สรุปว่าคืออ่อนโยนนะคะแต่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะไบโอไมล์ เตยเป็นคนค่อนข้างแพ้ง่ายมากเลยนะคะ เป็นคนที่ผิวบางแล้วก็ แห้งนะคะ คือหลังจากที่เราใช้อะโลแคตัสแล้วก็ไบโอไมล์แล้วเนี่ย ตื่นเช้ามาเราจะมีความรู้สึกว่าหน้าเราจะนุ่มๆนะคะ มีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะงั้น2ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยลดอาการ ที่ เตยเนี่ยค่ะเป็นอยู่ก็มีอาการแดงบวมนะคะ แล้วก็อักเสบระคายเคืองนะคะ เพราะงั้นใครนะคะที่มีปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ สามารถใช้2ตัวนี้ได้นะคะอะโลแคตัสแล้วก็ไบโอไมล์ค่ะ